รีวิวมังงะบากิภาคสอง ศึกอสูรจอมประจันบาน สวัสดีครับนี่คือ JEEDJARD Channel ถ้าจะให้พูดถึงมังงะสไตล์หมัดมวย ก็คงจะมีไม่ใช่น้อยๆนะครับ แต่ที่โดดเด่นขึ้นมาด้วยสไตล์ที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครก็คือ Grappler บากิ หรือบากิจอมประจันบานในชื่อภาษาไทย บากิเป็นมังงะสไตล์ต่อสู้ เขียนโดยเคซุเกะอิตังากิ ตีพิมพ์มายาวนานกว่า สามสิบ ปีตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ลงในนิตยสาร Weekly Shonen Champion ในปัจจุบันบากิเป็นมังงะที่ออกมาทั้งหมด ห้า ภาค ไม่นับภาคพิเศษที่เป็น side story ประกอบไปด้วยภาคหนึ่ง บากิจอมประจันบาน สี่สิบสอง เล่มจบ ภาคสอง บากิศึกอสูรจอมประจันบาน สามสิบเอ็ด เล่มจบ ภาคสาม ฮันมะบากิ สามสิบเจ็ด เล่มจบ ภาคสี่ บากิโด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตอนจบ และภาคห้า บากิโด Part สอง ในประเทศไทย สามภาคแรกจะได้รับลิขสิทธิ์ตีพิมพ์ และจัดจำหน่ายโดยสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจ โดยแกนเรื่องของบากิสามภาคแรก จะเกี่ยวข้องกับการวิวาทระหว่างพ่อและลูก ที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี ส่วนบากิภาคที่ผมจะมารีวิวและสรุปเนื้อเรื่องในวันนี้ ก็คือภาคที่ผมชื่นชอบ และคิดว่าสนุกลงตัวมากที่สุดในห้าภาค นั่นก็คือ บากิภาคสอง ศึกอสูรจอมประจันบาน โดยก่อนจะเริ่มสรุปเนื้อเรื่องภาคสอง จะขอเกริ่นถึงเรื่องราวภาคหนึ่งสักเล็กน้อย เพื่อให้เข้าใจถึงตัวละครหลัก ในปีโชวะที่ หกสิบ ได้มีการดำเนินการก่อสร้างชั้นใต้ดินของโตเกียวโดม ลึกลงไปทั้งหมด หก ชั้น โดยกลุ่มอิทธิพลยักษ์ของญี่ปุ่น เพื่อเป็นเวทีต่อสู้ที่ไร้กฎกติกา และหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี โดยมีนักสู้ที่เก่งกาจเข้าร่วมมากมาย จนกระทั่งถึงคู่ต่อสู้รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างพี่น้องตระกูลฮันมะพ่อเดียวกัน ก็คือฮันมะบากิวัย สิบเจ็ด ปี กับแจ็คฮันมะพี่ชายต่างแม่ผู้ใช้สเตียรอยด์ ทั้งคู่เป็นลูกของสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี ฮันมะ ยูจิโร่ โดยผลการต่อสู้นั้น บากิเป็นฝ่ายชนะพี่ชายไปได้ และได้รับการขนานนามว่าเป็นแชมเปี้ยนแห่งเวทีการต่อสู้ใต้ดิน เป้าหมายของบากิ คือจะต้องเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งเหนือกว่าฮันมะ ยูจิโร่ พ่อที่ทำร้ายแม่แท้ๆของบากิจนเสียชีวิตนั่นเอง ตัดมาที่ภาคสอง จะเริ่มต้นด้วยการที่โตกุงาวะมิซึนาริ ผู้จัดการแข่งขันต่อสู้โตเกียวโดม ได้เดินทางมาเตือนบากิว่าในอีกไม่นาน จะมีผู้ที่ร้ายกาจจากทั่วทุกมุมโลก มารวมตัวกันที่โตเกียว โดยเป้าหมายหนึ่งเดียวของพวกมัน ก็คืออยากจะเจอกับความพ่ายแพ้สักครั้ง พวกที่ร้ายกาจเหล่านั้นก็คือ เหล่านักโทษประหารจากประเทศต่างๆ เริ่มจากโดเรียน นักโทษประหารจากอเมริกา ถูกสั่งให้แขวนคอแต่ไม่ตาย และได้สังหารผู้คุมทั้งหมดและหลบหนีออกมา คนที่สอง นักโทษประหารดอยจากอังกฤษ ที่รอดตายจากการประหารด้วยเก้าอี้ไฟฟ้า คนที่สามนักโทษชิคอลสกี้จากรัสเซีย ปีนหนีออกจากปล่องคุมขังสูงนับร้อยเมตร นักโทษประหารคนที่สี่สเปกจากอเมริกา แหกคุกจากเรือดำน้ำขึ้นมา และนักโทษประหารคนสุดท้ายยานางิริวโกจากประเทศญี่ปุ่น ผู้ที่ใช้พิษสังหารผู้คุมและหลบหนีออกมา ซึ่งการที่นักโทษทั้งห้ามารวมตัวในที่เดียวกันนั้น ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องหรือนัดหมายกันแต่อย่างใด สเปกเป็นนักโทษคนแรกที่ได้เจอกับบากิ และทักทายบากิด้วยการโจมตีหนักๆ ส่วนนักโทษผู้ใช้พิษยานางิริวโก ได้ไปทักทายกับชิบุคาวะโกคิ อาจารย์ผู้เป็นศิลปะการต่อสู้ ส่วนนักโทษโดเรียน เดินทางไปหาโดโปโอโรจิ อาจารย์คาราเต้ชื่อดัง แต่ไม่พบจึงได้ลงมือกับคาซึมิลูกชายของโดโปะแทน หลังจากนั้นโดเรียนจึงหลบหนีไปด้วยไฟหลังจากเจอกับเรซึไคโอ นักโทษประหารชิคอสกี้ได้ไปหาอิงารินักมวยปล้ำชื่อดัง และฝากบาดแผลฉกรรจ์ลึกไว้ที่ใบหน้า หลังจากที่มีการทักทายบอกๆกันเหล่านักสู้ใต้ดินทั้งหมดแล้ว ทั้งนักโทษประหารและนักสู้ใต้ดินทุกๆคน ที่ประกอบไปด้วยฮันมะบากิ ชิบุกาวะโกคิ เรซึไคโอ โอโรจิโดโปะ และฮานายามะคาโอรุ ก็ได้มาเผชิญหน้ากันที่เวทีประลองใต้ดินโตเกียวโดม โดยโตกุงาวะมิซึนาริ สัญญาว่าจะให้ความพ่ายแพ้เป็นรางวัลกับนักโทษประหารทุกๆคน หลังจากที่ได้เล่าสรรพคุณความโหด ของเวทีประลองใต้ดินให้นักโทษประหารฟังแล้ว ก็จะมาถึงส่วนที่เป็นกติกาการต่อสู้ระหว่างสองฝ่าย กติกาก็คือ อยู่ข้างนอกจะซัดและต่อสู้กันเวลาไหนหรือว่าสถานที่ใดก็ได้ และการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นในที่สุด เหล่านักโทษประหารทั้งหลายเข้าต่อสู้กับนักสู้ใต้ดินหลายครั้งหลายคราว โดยมีตัวละครที่เข้ามาเสริมอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นนักโทษ วี ไอ พี จากอเมริกา บิสเคตโอลิเวอร์ ผู้มีกล้ามเนื้อที่กระสุนยิงไม่เข้า และมาช่วยจับนักโทษประหารที่ญี่ปุ่น แจ็คฮันมะ พี่ชายของบากิ ที่มีร่างกายสูงใหญ่ขึ้น ก็ได้เข้ามาร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ด้วย ในที่สุดผลการต่อสู้ทั้งหมดก็ออกมา ฮานายามะคาโอรุ ได้ใช้แรงบีบทำลายร่างกายนักโทษสเปก จนกลับคืนสู่สภาพเดิมที่อายุ เก้าสิบเจ็ด ปี นักโทษโดเรียน ผู้ที่ในอดีตเคยไปฝึกวิชาที่เดียวกับเรซึไคโอที่จีน ก็ได้ถูกเรซึไคโอปราบได้สำเร็จ โดยการใช้หมัดโจมตีทำให้โดเรียนกลายเป็นคนที่เสียสติ นักโทษดอย ต่อสู้พ่ายแพ้โอโรจิคาซึมิ และโอโรจิโดโปะ อีกทั้งยังได้ต่อสู้กับนักโทษด้วยกันเองอย่างยานางิริวโก จนดอยได้รับบาดเจ็บสาหัส ในที่สุดบิสเคตโอลิเวอร์ก็เป็นคนจับดอยไป นักโทษชิคอสกี้ พ่ายแพ้ให้กับการต่อสู้เวทีใต้ดิน กับแจ็คฮันมะและไกอาผู้ที่เป็นนักสู้ใต้ดินสายลอบสังหาร จนทำให้ชิคอสกี้ไม่สามารถต่อสู้ได้อีก และฮันมะบากิ ได้ต่อสู้กับยานางิริวโกและเอาชนะได้ โดยที่ตัวบากินั้นแข็งแกร่งขึ้น หลังจากที่ได้มีอะไรกันกับโคซุเอะนางเอกของเรื่อง ตามที่ยูจิโร่พ่อของตัวเองได้แนะนำมา ส่วนยานางิริวโกก็ได้ถูกยูจิโร่ซัดจนปางตาย แต่ตัวบากิหลังจากที่โดนฝ่ามือพิษของยานางิริวโกเล่นงาน ก็ได้เข้าใกล้ความตายเข้าไปทุกที จนกระทั่งเรซึไคโอตัดสินใจพาบากิไปเข้าร่วมการแข่งขันไรไต ที่จัดขึ้นในประเทศจีนทุกๆหนึ่งร้อยปี โดยมีจุดประสงค์เพื่อหาไคโอที่แข็งแกร่งที่สุด และเผื่อจะมีหนทางในการรักษาพิษของบากิด้วย ในการแข่งขันไรไตนี้ ตัวฮันมะยูจิโร่ และตัวละครใหม่ก็คือ ลูกของมูฮัมหมัดอาลีแชมป์โลกตลอดกาล มูฮัมหมัดอาลีจูเนียร์ผู้มีฝีมือไม่ด้อยไปกว่าพ่อก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันนี้ด้วย ในการแข่งขันไรไตที่ประเทศจีน มีไคโอเข้าร่วมทั้งหมดสิบหกคน ซึ่งรวมชาวต่างชาติสามคนที่ไม่ใช่คนจีนก็คือ ฮันมะยูจิโร่ ฮันมะบากิ และมูฮัมหมัดอาลีจูเนียร์ โดยคู่ต่อสู้ของบากิที่กำลังจะตาย ก็คือลีไคโอผู้ใช้ฝ่ามือพิษปรากฏว่าในการต่อสู้ พิษด้านสว่างของลีไคโอได้หักล้างกับพิษด้านมืดของยานางิริวโกจนทำให้บากิกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง การต่อสู้ได้ดำเนินไป จนกระทั่งมีการเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันใหม่ และบิสเคตโอลิเวอร์ได้เข้าร่วมการแข่งขันนี้ด้วย เป็นการแท็กทีมสู้กันแบบห้าต่อห้า ระหว่างทีมของผู้ชนะการแข่งขันไรตายเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน อย่างคากุไคโอผู้มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อย กับเรซึไคโอ ปะทะกับทีมที่มีฮันมะยูจิโร่เป็นผู้นำ ที่ประกอบไปด้วยฮันมะบากิ บิสเคตโอลิเวอร์ มูฮัมหมัดอาลีจูเนียร์ และจากุไคโอ ผลการต่อสู้ออกมา ทีมบากิชนะสามครั้ง ทีมเรซึชนะหนึ่งครั้ง โดยที่ตัวบากิได้แสดงความเก่งกาจออกมาหลังจากที่ได้ขจัดพิษของยานางิริวโกไปแล้ว จนใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการจัดการกับสัตว์คลั่งชุงเซ้งลูกชายของคากุไคโอ จนกระทั่งถึงศึกตัดสินสุดท้ายระหว่างทั้งสองหัวหน้าทีม ฮันมะยูจิโร่กับคากุไคโอ ที่เหมือนเป็นการต่อสู้ระหว่างแข็งกับอ่อน ผลัดกันรุกผลัดกันรับ จนถึงขั้นสนามแทบจะพังเลยทีเดียว การต่อสู้ได้จบลง หลังจากที่คากุไคโอได้แกล้งตายเพื่อหลอกยูจิโร่ แต่สุดท้ายตัวของยูจิโร่และคากุไคโอก็ยอมรับในตัวซึ่งกันและกัน หลังจากจบการต่อสู้ที่ประเทศจีน มูฮัมหมัดอาลีจูเนียร์ลูกชายของมูฮัมหมัดอาลี ก็ได้ตามจีบโคโซเอะแฟนของบากิ ส่วนหนึ่งก็เพื่อจะให้บากิตอบรับคำท้าการต่อสู้ด้วย แต่บากิก็ได้ปฏิเสธไป อาลีจูเนียร์ได้ไปท้าทายชิบุคาวะโกคิ นักศิลปะการต่อสู้ และท้าทายโอโรจิโดโปะ เจ้าสำนักคาราเต้ รวมถึงแจ็คฮันมะที่เป็นพี่ชายของบากิด้วย จนสุดท้ายอาลีจูเนียร์ได้พ่ายแพ้ให้กับทุกคนในการดวลของจริง และร่างกายบอบช้ำอย่างหนัก มูฮัมหมัดอาลีได้เดินทางมาเตือนสติลูก พร้อมกับโตกุงาวะมิซึนาริ ผู้มายื่นข้อเสนอให้กับอาลีจูเนียร์ว่าจะให้ได้ท้าดวลกับแชมเปี้ยนเวทีใต้ดินฮันมะบากิ อาลีจูเนียร์ตอบรับข้อเสนอนั้นทันที และต่อด้วยการฝึกซ้อมอย่างหนัก จนร่างกายทะลุขีดจำกัดและหายจากอาการบาดเจ็บ จนในที่สุดอาลีจูเนียร์ก็ได้ต่อสู้กับฮันมะบากิ จากที่คิดว่าจะสูสีกับบากิ กลับกลายเป็นพ่ายแพ้อย่างหมดรูปในการจู่โจมเป็นชุดของบากิ และกำลังจะถูกบากิรัดคอจนตาย จนได้มูฮัมหมัดอาลีพ่อของตัวเองมาช่วยไว้ระหว่างการต่อสู้ บากิได้หันไปท้าสู้กับยูจิโร่ เพราะคิดว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ยูจิโร่ตอบรับคำท้าของบากิ นักสู้หลายคนต่างพูดถึงการต่อสู้ระหว่างพ่อกับลูกที่กำลังจะเกิดขึ้น ด้วยมุมมองที่แตกต่างกัน บากิได้ก้าวข้ามไปอีกขั้น โดยการสร้างภาพจินตนาการต่อสู้กับยูจิโร่ออกมาให้เหมือนจริง แม้แต่ยูจิโร่ที่ห่างไกลออกไปถึงแอฟริกา ก็ยังรับรู้ได้ว่าลูกของเขานั้นเก่งขึ้นแล้ว และเหมาะสมที่จะถูกยูจิโร่ขย่ำสักที ก็จบลงไปแล้วสำหรับเนื้อเรื่องย่อของบากิภาคสอง ศึกอสูรจอมประจันบาน สิ่งที่ผมชอบในภาคนี้ก็จะมี ฉากต่อสู้ที่ว่าได้มีสไตล์และดิบเถื่อนมากกว่าภาคก่อน โดยที่ไม่ต้องมีอะไรมากักกัน เหมาะสำหรับคนที่ชอบมังงะที่มีฉาก action สวยๆ ดุเดือดและเลือดสาด ถึงตัวแกนเรื่องหลักจะอยู่ที่ตัวบากิและพ่อซะมาก แต่ก็จะมีการเกลี่ยเนื้อเรื่องไปให้ตัวละครอื่นๆในเรื่อง ที่ทำให้รู้สึกว่าตัวละครเหล่านั้นเก่งในแบบฉบับของตัวเอง และยังมีการพัฒนาของตัวละครทุกตัวอย่างต่อเนื่อง ทั้งในแง่ของมิติตัวละคร และวิชาการต่อสู้ ถึงแม้ว่าตรรกะและการตัดสินใจของตัวละครภายในเรื่อง แทบจะไม่มีใครที่เหมือนกับคนปกติเลยสักคน ตายไม่ว่าขอแค่ได้ซัดกันก่อน ส่วนข้อด้อยในเรื่องก็จะมีอยู่บ้าง ตรงที่เนื้อเรื่องบางจุดก็จะยืดเยื้อไปหน่อย ยังดีที่ภาคนี้ไม่เหมือนภาคหลังๆ ที่จบตอนหนึ่งเนื้อเรื่องแทบจะไม่คืบหน้า แต่สำหรับบากิภาคสองที่ดุเดือดและเผ็ดมัน ขอให้คะแนนมังงะที่ออกมานานแล้วเรื่องนี้ อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนนะครับ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ ก็อยากจะสอบถามว่าชอบตัวละครไหนในบากิเป็นพิเศษ และชอบเพราะอะไรครับ ก็สามารถที่จะตอบคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับสำหรับตัวผมนั้นชอบแจ็คฮันมะ เพราะว่าเท่และมีแนวทางที่ชัดเจนเป็นของตัวเอง ที่สำคัญบากิเวอร์ชันอนิเมะในปัจจุบันก็สามารถหาดูได้ตาม Netflix ซึ่งเนื้อเรื่องจะค่อนข้างตรงกับมังงะ ใครที่ไม่เคยดูก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับ ฟังคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ JEEDJARD Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ